ท่านประธานที่เคารพครับผมกรวี ปริศนาสกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดอ่างทองครับได้รับคำร้องเรียนนะครับ เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวนาในจังหวัดอ่างทองนะครับผ่านทางสภาเกษตรจังหวัดอ่างทองนะครับได้ส่งเรื่องร้องเรียนมาว่าอยากที่จะเห็นโครงการนะครับที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนานั้นลดต้นทุนในการผลิต วันนี้ชาวนาดีใจครับที่ได้เห็นโครงการหลักก็คือเรื่องของการช่วยเหลือไร่ละพันที่มีการอนุมัติผ่านครม.มาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ชาวนารอรับเงินอยู่แต่นั่นเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับปัญหาใหญ่จริงๆก็คือเรื่องของราคาข้าวที่มันตกต่ำเหลือเกินตอนนี้ขายได้ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นครับท่านประธานไม่น่าเชื่อครับข้าวเปลือกโลนึง5 บาทกว่าเท่านั้นชาวนาก็อยู่กันลำบากครับดังนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้มีมาตรการใดที่ชัดเจนในเรื่องของการพยุงราคาข้าวสิ่งที่ชาวนาต้องการคือการช่วยลดต้นทุนในการผลิตครับเห็นกระทรวงพาณิชย์ครับได้ทำโครงการธงเขียวเพื่อที่จะเอาปัจจัยการผลิตไม่ว่าปุ๋ยยานะครับมาลดราคาให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองผ่านทางสภาเกษตรจังหวัดก็เฝ้ารอครับแล้วก็ถามว่าจะไปถึงอ่างทองได้เมื่อไหร่และนอกจากนั้นผมแปลกใจครับที่ได้เห็นเพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแทบจะ ทุกภาคทั่วประเทศแหละครับสะท้อนปัญหานี้เหมือนกันหมดทำไมรัฐบาลถึงได้นิ่งเฉยยังไม่ได้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวออกมาอย่างชัดเจนอยากเห็นมาตรการในการช่วยชาวนาให้ลืมตาอ้าปากจะได้มีกิน มีใช้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีจริงๆได้เสียทีครับประเด็นต่อมาครับเรื่องของปัญหาภัยพิบัติครับวันนี้เราได้ยินข่าวพายุที่กำลังเข้าอยู่นะครับก็คือพายุทาจิกิ ซึ่งพี่น้องในจังหวัดอ่างทองนะครับเราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้กรมชลประทานระบายน้ำมาเพิ่มขึ้นพื้นที่บางส่วนในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับริมแม่น้ำน้อยเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วริมแม่น้ำเจ้าพระยาบางส่วนที่อำเภอป่าโมกก็ได้รับผลกระทบแล้วอยากจะฝากถึงทางกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับให้เร่งรัดในการติดตามเรื่องของการป้องกันภัยให้กับพี่น้องที่อยู่ริมน้ำด้วยประเด็นสุดท้ายนิดเดียวครับท่านประธานครับได้รับคำร้องเรียนจากพี่น้องชาวบ้านนะครับที่หมู่ที่7ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญครับบริเวณวัดอินทราวาสถนนของหมู่บ้านนั้นอยู่ริมคลองครับชำรุดทรุดโทรม ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนะครับทางอบจ.ช่วยจัดสรรงบประมาณมาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ